รู้ข่าวพี่หมอลำขวัญใจแฟนๆบ่จ้า เป็นจั่งใดแหน่ตอนนี้ ขวัญใจแฟนๆ
อ่า เดี๋ยวก็คุยกันเบื้องต้นแล้ว เดี๋ยวพ่อแถลงการหลังกลับบ้านโอเค
โอเค เราฟังข่าวหลังกลับบ้านนะคะ
แม่นเจ้าได้ขี่ช้างกางร่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายค้อนกล้า สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำผู้ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข่าวสาร สาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับสภาพอากาศฟ้าฝนตกในภาคอีสาน สร้างความชุ่มฉ่ำแก่พืชพันธุ์ บ่ว่าแนมไปทางใดก็มีแต่ความเขียวชอุ่มเป็นที่ชื่นอกชื่นใจของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมามีข่าวหนาหูออกมาพอสมควรสำหรับพระเอกแมนจักรพันธ์ หมอลำขวัญใจแฟนๆที่มี คนในวงการหมอลำต่างก็โพสต์แสดงความเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจกับพระเอกแมนจักรพันธ์และมีข่าวหนาหูบอกว่าแมนจักรพันธ์ไปต่อบ่ไหวสิมีการยุบวง หมอลำขวัญใจแฟนๆที่เพิ่งตั้งค่ายได้บ่ถึงปี เพราะก่อนหน้านั้นก็มีศิลปินแยกย้ายไปอยู่วงอื่นทีละคนสองคน แต่หลายๆคนก็บ่คิดว่าแมนจักรพันธ์สิยุบวงหมอลำขวัญใจแฟนๆที่เพิ่งก่อตั้งใหม่ช่วงปีที่ผ่านมา แต่เป็นช่วงที่โควิดยังระบาดทั่ว ประเทศไทยงานการก็บ่ค่อยมีปานใดในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ยังบ่มีคำแถลงการณ์หรือการออกมาเปิดเผยของแมนจักรพันธ์บ่ว่าเป็นใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหรือเพจของหมอลำขวัญใจแฟนๆ โดยการประมวลเหตุการณ์จากหลายหลายคนที่ใกล้ชิดกับแมนจักรพันธ์เป็นต้นว่านนท์ชยนันท์ที่ลงจากระเบียบวาทศิลป์ บอกว่าสิเข้าไปซอยแมนจักรพันธ์ในการเฮ็ดวงในช่วงฤดูกาลใหม่ที่จะถึง นนท์ชยนันท์ก็โพสต์บอกว่าแถลงข่าวพรุ่งนี้ สิบสองนาฬิกาจากใจนนท์ชยนันท์ทางออกมีแต่ต้องหยุดเพราะอีหยัง อันนี้ต้องรอความชัดเจนจากการแถลงข่าวของแมนจักรพันธ์อีกเทื่อหนึ่งเชื่อว่าในมื้อนี้วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คงสิมีความชัดเจนออกมาก็ต้องติดตามกันต่อไป ถ้ามีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ